Yummy English รู้ศัพท์วันละนิด เก่งภาษาอังกฤษขึ้นทุกวัน หัวข้อในวันนี้คือคำที่ใช้สระ ad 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 ไปดูกันเลย คลิปนี้เราก็ยังอยู่ที่สระ a แอะกันนะคะ อย่างที่เรารู้กันว่าตัว a จะออกเสียงเป็นแอะหรือแอ ส่วนตัวสะกดที่อยู่ด้านหลังจะเป็นตัวอะไรเราก็ค่อยเอาเสียงแอไปรวมกับเสียงตัวสะกดนะคะ อย่างในคลิปนี้ค่ะตัวสะกดของเราคือตัว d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  ดอเด็กนะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วจะเป็นเสียง t t เราจะออกเสียง t ชัดเจนมาก แต่คลิปนี้เป็นตัว d d ดอเด็ก เราก็ออกเสียง d ธรรมดาเลยนะคะ ก็จะออกเสียงว่า ad ad ทีนี้เมื่อเราไปเจอคำศัพท์ที่มี ad อยู่ด้วยนะคะ เราก็จะออกเสียง ad ไปเลยนะคะ โดยเราจะดูว่าด้านหน้านะคะที่เป็นพยัญชนะต้นเนี่ยเป็นตัวอะไร เราก็ออกเสียงพยัญชนะต้น ตามด้วยเสียง ad ถ้ามีตัวสะกดอื่นต่อท้าย ad หรือมีพยางค์อื่นต่อท้าย ad ไปด้วย เราก็ค่อยออกเสียงตัวนั้นๆตามไปนะคะ เราไปดูตัวอย่างง่ายๆนะคะ อย่างเช่นคำนี้ค่ะ พยัญชนะต้นคือตัว b b เมื่อเอามารวมกันกับ ad ก็จะออกเสียงเป็น b ad bad bad คราวนี้เราไปดูตัวอย่างคำศัพท์กันดีกว่าค่ะ b b b ad bad bad แย่ เลว h h h ad had had มี เป็นกริยาช่องสองและช่องสามของคำว่า have C K K ad cat cat คนหยาบคาย L L ad lad lad เด็กหนุ่ม M M ad mad mad โกรธ บ้า คลั่ง D D D ad dad dad พ่อ P P P ad pad pad แผ่นรอง เบาะ สมุดฉีก F F ad fad fad แฟชั่นสมัยนิยม S S S ad sad sad เศร้า G R gr gr ad grad grad บัณฑิต ผู้สำเร็จการศึกษา G L gl gl ad glad glad ยินดี ดีใจ Nomad nomad คนเร่ร่อน Keypad keypad แผงปุ่มกด แผงแป้นพิมพ์ที่จัดไว้เป็นกลุ่มๆ Ironclad ironclad หุ้มเกราะ Tadpole tadpole ลูกอ๊อด และนี่ก็คือตัวอย่างคำศัพท์ง่ายๆ ที่ใช้สระ ad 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 เราอาจจะไปเจอ ad ในคำศัพท์อื่นๆ ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเจอ ad เราก็สามารถใช้หลักการนี้ลองออกเสียงดูนะคะ หวังว่าคลิปสั้นๆ นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆ คนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ